Everest Sport ตัวใหม่เขาเรียกว่า MY25 ของปี 2025 นั่นเองนะครับ นี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจรุ่น Everest นะครับ เป็นรถที่ขายดีเบอร์ต้นๆของ Ford เลย ใช้เป็นไฟท้ายทรงคาเยนเปลี่ยนยกเซตนะ เซตนี้คือเปลี่ยนหมด ในปี 2025 รุ่นสปอร์ตที่เป็นรุ่นปกติที่ไม่ได้บวกแพ็กเกจจะไม่ถูกผลิตแล้วใช้ตัวกล้องช่วยด้วย ใช้เซ็นเซอร์เรดาร์ช่วยด้วยในการจับตัวรถวัตถุคนเส้นถนนต่างๆนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ Channel GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์กันเหมือนเคย เดี๋ยววันนี้ก๊อฟจะพาดูรุ่น Everest Sport ตัวใหม่เขาเรียกว่า MY25 ของปี 2025 นั่นเองนะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างจากโมเดลที่แล้วกันบ้าง แล้วก็มีการตกแต่ง วันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูกัน 2 สีนะ Meteor Grey สีเทา แล้วก็จะเป็นสีขาวอีกคันนึงนะครับ แต่งเป็นสไตล์แพนด้านั่นเองนะฮะ ก่อนจะไปดูนะพี่ๆที่เข้ามาคุณผู้ชมที่เข้ามานะครับ ยังไม่ได้ติดตามช่องของก๊อฟนะ ก็กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามไว้ให้ก๊อฟกันด้วยนะครับ หรือคนที่สนใจที่จะซื้อรถนะ ก็สามารถติดต่อก็มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเบอร์ทยอยขึ้นตลอดทั้งคลิปให้ผู้ชมนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับมาดูคันนี้นะครับ ในปีใหม่ 2025 ราคาก็ถูกปรับขึ้นมาอีกแล้วนะ Ford นะฮะทำสถิตินะแบรนด์อื่นแข่งกันลดนะแบรนด์ Ford นะขึ้นทุกปีนะปรับตลอดเลย อันนี้ขึ้นมาอีก 5,000 บาท ราคาปัจจุบันปี 2025 อยู่ที่ 1,585,000 บาทนั่นเองสำหรับรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับ ในปี 2025 รุ่นสปอร์ตที่เป็นรุ่นปกติที่ไม่ได้บวกแพ็กเกจจะไม่ถูกผลิตแล้วจะมีเป็นโมเดลบวกแพ็กเกจอย่างเดียวเลยอย่างคันนี้นะฮะคันนี้เครื่องยนต์ยังคงเดิมนะครับเทอร์โบตัวเดียว 170 แรงม้านะแรงบิด 405 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดยังคงเหมือนเดิม สิ่งที่เปลี่ยนไปหรือตัดออกไปนะครับ หรือว่าลดลงไปก็คือในเรื่องของตัวอักษรอะคริลิกโลโก้ที่ฝากระโปรงจะไม่ได้มีมาจากโรงงานแล้ว แต่ถามว่านะครับคุณผู้ชมถามว่าอยากได้แล้วก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาตรงนั้นก็สามารถที่จะสั่งติดตั้งให้ได้นะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่ <coughs> พอยต์สำคัญ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกว่าหายากอะนะอยากได้ก็เดี๋ยวใส่ให้นะครับ ส่วนนี้มีการตกแต่งอะไรกันไปนะแน่นอนนะซื้อที่เกษตรซื้อที่กับก๊อฟนะครับ ก็เป็นการแต่งอยู่แล้ว เป็นตัวกระจังของวิกเตอร์นะฮะตัวใหม่ของเขาแล้วก็ใช้เป็นตัวม้าใส่ตัวม้าเข้าไป ตัวนี้เลือกสีได้นะ อยากได้สีอะไรก็บอกกันนะครับ แต่ว่า base มาตรฐานก็จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ แล้วก็ไฟสิว 3 จุดนะครับ กระจังหน้าลายใหม่เหมือนหน้ากากเหล็กนะใส่ให้กับตัวรถก็มีความบึกบึนแล้วก็แข็งแรงทะมัดทะแมงมากขึ้นไอ้ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวไฟหรี่นะก็จะมี2สีมีสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับอันนี้ก็คือสั่งได้นะว่าอยากได้แบบไหน แล้วก็ตัวไฟหน้าของรุ่น Everest Sport นะยังเหมือนเดิมนะครับในรุ่นบวกแพ็กเกจนั่นเองก็คือเป็น LED ใน Chromatic Reflector นะครับมาพร้อมฟังก์ชันเปิดปิดออโต้มาพร้อมฟังก์ชันเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็ Daytime Running Light อันนี้ยังคงคอนเซปต์เดิมที่ใส่เข้ามาให้นะแล้วก็เรื่องของกล้อง 360 ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับกล้องหน้ากระจกซ้ายกระจกขวากล้องหลังมีซอฟต์แวร์ทำ Bird Eye View มองไปที่หน้าจอตรงกลางนะฮะตรงนี้มีให้เหมือนเดิมเป็นปกติเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะยังคงมีอยู่ ฟังก์ชันช่วยเบรกด้านหน้า AEB ตรวจจับคนเดินถนนนะครับตรวจจับรถให้อยู่ในเลนรักษารถให้อยู่ตรงช่องกลางเลนนะครับป้องกันรถออกนอกเลน auto centering นะครับตรงนี้ยังคงมีให้อยู่นะในส่วนของตัวกล่องเรดาร์ด้านล่างก็ยังคงใส่ให้อยู่เหมือนเดิมนะครับเป็นฟังก์ชันที่ใช้คู่กับตัวกล้อง ADAS ที่อยู่ติดอยู่หน้ากระจกนั่นเองนะฮะใช้ตัวกล้องช่วยด้วยใช้เซ็นเซอร์เรดาร์ช่วยด้วยในการจับตัวรถวัตถุคนเส้นถนนต่างๆนะครับเพื่อให้ระบบฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างดีและสมบูรณ์มากขึ้นนะฮะนี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจรุ่น Everest นะครับเป็นรถที่ขายดีเบอร์ต้นของ Ford เลยนะครับอย่างที่ก็บอกไปฟังก์ชันมันครบนะในราคา 1,585,000 บาท เรื่องของด้านหน้าระบบช่วยเบรกสิ่งอำนวยความสะดวก Adaptive Control นะครับแล้วก็เว้นระยะต่างๆเนี่ยก็จะมีให้ครบในรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจเลยนะแล้วก็ด้านล่างที่เห็นตัวนี้นะครับกันชนก็เป็นกันชนของตัว Victor นั่นเองนะใช้เซต Victor ทั้งหมดตัวนี้ก็จะเป็น Victor V2 ในส่วนของกันชนหน้าสีที่ทำนะครับก็เป็นสีเทา Meteor Grey ตัดกับตัวสีดำเงา Piano Black นะครับมีโลโก้ Victor อยู่ที่ตัวกันชนด้านหน้านะฮะมาถึงซุ้มล้อ ซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อของชุด Victor นะเป็นแบบหยักนะครับขนาด4นิ้วเป็นแบบสีดำเงานะฮะแล้วก็ใส่ในการเปลี่ยนล้อเดิมของตัวสปอร์ตเป็น20นะฮะตัวนี้ก็ใส่เป็น120เหมือนกันแต่เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนชนิดของล้อนะฮะจากล้อเหล็กหล่อจากโรงงานก็เปลี่ยนเป็น flow forming นะครับตัวนี้เป็นล้อของแวมไพร์สีดำเงาจับคู่กับยาง RT ของดีเซนตินะครับดีเซนติเป็นยางไทยนะตัวนี้ใส่ไปมีเรื่องของตัวประกันปาดบนตำแตก120วันนะฮะแล้วก็ตัวยางเนี่ยรับประกัน2ปี 50,000 โลตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะดีเซนติเป็นยางที่ดีนะครับใช้ดีไม่มีปัญหายางนิ่มน้ำยางไทยได้ยางใหม่มีประกันครบนะครับดังนั้นตรงนี้มาตรฐานนะต่างๆผ่านแน่นอนสเปคที่ใช้เนี่ยที่เห็นอยู่ตามนี้เลยนะก็เป็นสเปค275 55R 20หน้ายาง275กว้างกว่ายางติดรถเนี่ย20มิลนะยางติดรถมัน255ตัวนี้ก็เป็น275ส่วนแก้มเท่ากัน55นะครับก็ใส่ไปแบบนี้ความนุ่มยังคงอยู่หน้ายางเยอะขึ้นการขับขี่การเกาะถนนดีมากขึ้นนะครับเรื่องของถามว่าแล้วมันเกาะถนนหน้ายางมันกว้างเนี่ยมันกินน้ำมันเยอะขึ้นไหม ตัวนี้มันกินไม่เยอะขึ้นเพราะว่าตัวล้อเนี่ยเป็น flow forming นะครับเขาเรียกว่าล้อเบานะล้อที่มีชนิดเบาใช้เหล็ก 6061 ขึ้นรูปมาเป็นชิ้นเดียวนะครับหล่อออกมาไม่ได้มีเหล็กมาประกบมันก็จะทำให้ล้อมีน้ำหนักเบาพอรวมกับยางเนี่ยนะฮะการออกตัวการประหยัดน้ำมันมันก็ดีมากขึ้นนะครับรวมกับเสริมทำให้ performance ของตัวโช้คตัวรถเนี่ยมันดีขึ้นด้วยเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่มันจะเข้าไปสู่ตัวระบบช็อคอัพเซิร์ฟเนี่ยมันน้อยลงนะครับจากล้อและยางที่มันเบาขึ้นนั่นเองนะก็ทำให้ตัวความร้อนของตัวโช้คเนี่ยมันไม่มากนะครับก็มีการระบายความร้อนแล้วก็ทำ performance ได้ดีในระยะยาวในการขับขี่นะข้อดีของการเปลี่ยนล้อก็มีนะอย่างที่ก๊อฟบอกไปเลยนะครับส่วนอื่นนะที่ของปี 2025 มองมาแล้วรู้เลยก็คือเรื่องของประตูนะครับ โดยปกติ Everest Sport นะที่เห็นมาตลอดในช่องก๊อฟที่รีวิวเนี่ยมองไปที่ประตูมันจะมีคำสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ตติดอยู่ที่แผงประตูนะครับ ตัวนี้ก็ถูกลดทอนออกไปนะ เหมือนเดิมอยากติดก็สั่งนะ สั่งเสร็จแล้วก็ติดตรงประตูไปตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ในส่วนของกระจกมือเปิดยังเป็นสีดำเงาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ราวหลังคายังเป็นสีดำเงาเหมือนเดิมคงความเป็นสปอร์ตเอาไว้นั่นเองระบบ keyless ต่างๆอยู่ครบหมดเลย อันนี้มีแต่งเพิ่มในเรื่องของเบ้ากันรอยมือเปิดนะเวลาล้วงนะฮะเรื่องเล็บเรื่องแหวนเรื่องนาฬิกาอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับ การขูดไปที่ตัวรถก็ติดเบ้ามือกันรอยไปทำเป็นสีดำเงานะฮะให้มันเข้ากับตัวมือเปิดนั่นเองนะครับ นะส่วนของกระจกฟังก์ชันต่างๆเบาะภายในเหมือนเดิมเลยนะครับ อยากดูภายในไปดูคลิปอื่นๆในช่องของก๊อฟนะมีให้ดูเยอะมาก ภายในหน้าจอทุกอย่างมันเหมือนกันหมดนะ อันนี้ก็จะบอกในส่วนที่มันตัดและมีการเปลี่ยนแปลงออกไปนะครับ ท้ายตัวรถนะฮะ ในรุ่นปี 2025 นะครับ ตัวไฟท้ายเนี่ยเหมือนเดิมเป็น Signature LED ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย แต่อันนี้มีการติดตั้งแล้วก็แต่งเพิ่มในเรื่องของคาดไฟท้ายนะครับ ก็จะมีตัวคาดไฟท้ายเข้ามาแบบนี้มีคำว่า Everest นะจะสังเกตที่เห็นแหละตามท้องถนนนะครับ คุณผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้วที่เวลาเบรกก็เป็นสีแดง เวลาถอยจะเป็นสีขาว เวลาขับปกติ นะครับ ไฟไม่ติดนะ ไม่แยงตาชาวบ้านนะครับ ตัวนี้ปลอดภัยแน่นอน ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า แต่ระบบ Kick Sensor เนี่ยไม่มีตั้งแต่ปี 2024 แล้วนะครับเวอร์ชัน25 ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะฮะคำเดิมอยากได้บอกก็พอนะครับ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มไปได้ เรียกว่ามันฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆพวกนี้อยากได้เติมเข้ามาก็ตามตังในกระเป๋านะฮะเงินถึงนะก็ติดให้ได้หมดนะว่าจะเอาเป็นแบบไหนนั่นเองนะ เรื่องของด้านล่างนะครับ ตัวนี้สเกิร์ตก็เป็นสเกิร์ตของ Victor ในชุด ตัว V2 นะครับทำเป็นสี Meteor Grey ตัดดำเงา แล้วก็ตัวท่อ 2 ฝั่งเนี่ยเป็นเลข 8 Infinity สีโครเมียมนะครับ ก็จะมีบางคันที่เคยเห็นผ่านช่องของก๊อฟก็จะทำเป็นสีนะสีดำไปเลย หรือว่าบางคนไม่ชอบนะจะก็เอาออกไปเลยก็บอกได้หมดนะครับ ตรงนี้สามารถสั่งแล้วก็ดีลตรงกับโรงงานของ Victor ได้เลย เพราะว่าที่ก๊อฟนี้เป็นเจ้าใหญ่ในการดีลติดตั้งของ Victor นะครับ เรียกว่าเป็น partner เบอร์ต้นๆของเขานะครับ งั้นสั่งสีทำแบบนู่นนี่นั่นพิเศษนะ เราจัดการให้กับนะคุณผู้ชมได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ อันนี้คือ Sport Package สีเทา Meteor Grey นะฮะคันต่อไป เดี๋ยวพาเดินกันไปดูคันนี้เป็นสีขาว ซึ่งเรียกว่าเป็นทรงฮิตนะทรงฮิตที่เรียกว่าแพนด้านั่นเองนะฮะแต่งเยอะมาก ยิ่งแพ็กเกจขายดีอยู่แล้วไอ้นี่ยิ่งขายดีเลยนะครับ ทุกเดือนเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 30 คันนะที่โชว์รูมกอล์ฟที่ขายนะเฉพาะทรงประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นสีขาวมุก เดิมคือสีขาวมุกโรงงานนะฮะ ติดตั้งชุดวิกเตอร์เหมือนเดิมเลยก็เป็นชุดฮิตอย่างที่บอกนะครับ partner กัน อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของชุด Victor นะฮะกระจังหน้าเขาจะมีหลายแบบนะนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเมื่อกี้กระจังหน้าหน้ากากเนี่ยมันจะดูถี่หน่อยแต่อันเนี้ยมันจะดูห่างนะฮะแต่เส้นของตัวขอบที่ตัดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับมันก็เลยแบบดูเหมือนแบบดิบๆเถื่อนๆขึ้นมาอีกนะฮะนี่คือของ Victor แล้วก็สเกิร์ต Victor นะฮะสีขาวมุกนะครับตัดกับสีดำเงานะ step นี้เลยเหมือนกันจะไปต่างอีกจุดหนึ่งก็ในเรื่องของไฟหรี่เมื่อกี้มันจะเป็นคล้ายๆตัว U นะฮะตัว U อันนี้จะเป็นเหมือนตัว O นะฮะก็เป็นตัวไฟหรี่ของชุด Victor ที่มันต่างกันฟังก์ชันการทำงานกล้องนะเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยเดี๋ยวก็ให้ดูสี2สีที่มันแตกต่างในเรื่องของชุดแต่งนะครับ สีทรงแพนด้าเนี่ยที่มันฮิตนะที่มันฮิตเลยสาเหตุเลยหนึ่งแน่นอนนะครับคนไทยใช้รถหลักๆกันอยู่2สีนะที่คุณผู้ชมจะเห็นกันนะตามท้องถนนก็คือสีดำและสีขาวนั่นเองนะครับและไอ้นี่มันขายดีเลยเพราะว่ามันเป็นทั้งขาวแล้วก็ดำนะพอรถเป็นขาวตัดด้วยสีดำแบบนี้รถมันดูเด่นนะชุดแต่งเนี่ยมันจะเด่นมันจะโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะครับพอเราแต่งแบบนี้นะตัวแพนด้าสีขาวดำนะครับตัดกับแรปครึ่งคันไปนะแบบนี้นะครับมันก็จะได้เซตที่ดูดีมากๆนะฮะแล้วก็จะมีอีกอันนึง อีกอันนึงในปีนี้เขาเรียกว่ารุ่น Special นะ Special Edition Sport บวก Package Special Edition จะมีอยู่2สีด้วยกันนะครับก็คือสีขาวมุกแล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์จากโรงงานนะครับมันต่างจากรุ่นปกติที่เขาบอกบวกแพ็กเกจธรรมดายังไงนะ ที่ต่างเลยเนี่ยภายนอกมันล้อมันจะเป็นล้อแบบ Stormtrak นะครับล้อแบบ Stormtrak แล้วก็ตัวเนี้ยจะไม่ได้ wrap แบบด้านนอกที่พวกก๊อฟทำนะครับจะเป็น wrap ตรงจากโรงงานเลยเขาก็จะ wrap ตั้งแต่เนี้ยเสา A นะครับเสา B ยาวมาถึงเสา C นะครับมันก็ได้ยาวมาถึงตรงนี้แล้วก็สปอยเลอร์ด้วยนะส่วนตรงนี้ก็จะไม่ได้ wrap นะครับ นี่คือชุดเซตแบบ Special Edition นะนอกนั้นก็ยังเหมือนกับตัวปกติเลยไปต่างแค่ตัวล้อที่เป็นล้อ Stormtrak ล้อ Stormtrak เป็นแบบไหนอันนี้เจอแล้ว นะครับ ล้อของรุ่น Special Edition จะเป็นล้อนี้ ลายนี้เลย นะที่จะติดมาใส่ในรถ Everest นะก็คือเอาล้อของ Stormtrak นั่นแหละแล้วก็เอามาใส่ในรถของเขานะฮะคันนี้แต่งอะไรก็เหมือนเดิมนะครับทำเป็นตัว Panda แต่ที่ต่างคือไฟท้ายเปลี่ยนเป็นไฟท้ายทรง Cayenne นะครับใช้เป็นไฟท้ายทรง Cayenne เปลี่ยนยกเซตนะเซตนี้คือเปลี่ยนหมดตัวไฟเบรกนะชุดข้างด้วยแล้วก็ตัวคาดด้วยนะครับทำเป็นเซตถอดไฟเดิมออกไปเลยนะครับก็เวลาสตาร์ทรถหรือว่าเวลาติดไฟเนี่ยไฟมันก็จะวิ่งได้เป็นเส้นๆนะครับตัวไฟพวกนี้มันก็จะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่ต่างๆนะเป็น LED ทั้งหมดนี่คือเซตของ Cayenne ที่เพิ่มมาตัวนี้เป็นไฟตกแต่งตัวใหม่นะครับที่เพิ่งมาในปี 2025 นะฮะเพิ่มมาไฟเป็น OEM นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่ จากศูนย์ Ford เนาะแต่งพวกนี้เป็น OEM หมดนะครับของ Ford จะมีแค่ Signature LED ปกติจากโรงงานของเขานะครับระบบเปิดทุกอย่างเป็น ไฟฟ้าอย่างที่บอกไปนะครับชุดแต่งเป็นตัวเดียวกับตัวสีเทาเมื่อกี้แต่ว่าตกแต่งที่ต่างกันนะด้านหลังเซนเซอร์เตือน blind spot นะครับ rear cross traffic alert ช่วยเบรกด้านหลังเตือนกันชนด้านหลังนะเซ็นเซอร์ทุกอย่างมีให้ครบทั้งหมดนะครับงั้นก๊อฟจะสรุปให้นะฮะ ที่ต่างจากปีที่แล้วในรุ่นโมเดล 2025 ตัวอักษรอะคริลิกนะครับ ฝากระโปรงประตูเปิดด้านหน้าซ้ายขวาไม่มีแล้วตัดออกไปนะครับส่วนภายในเหมือนปีที่แล้วเลยมันจะไปตัดเขาเรียกว่าไอ้ตรงไฟตรงใต้พวงมาลัยนะครับไอ้ตรงเนี้ยปกตินะคุณผู้ชมก็จะไม่ค่อยได้สังเกตกันหรอกนะครับตอนกลางคืนมันจะมีไฟสีฟ้าเล็กๆอยู่ใต้พวงมาลัยตรงนี้นะครับแถวคอนโซลด้านหน้านะนิดนึงตรงนั้นนะตัดออกไปนะฮะแล้วก็ วัสดุพวงมาลัยเปลี่ยนวัสดุพวงมาลัยเปลี่ยนวัสดุเบาะนิดหน่อยความจริงแทบไม่ต่างถ้าไม่ได้เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ามือทองนะสัมผัสโดนแล้วรู้สึกอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็สีขาวมุกก็จะเพิ่ม 12,000 บาทนะจากราคาเมื่อกี้ 1585 เพิ่มไปอีก 12,000 ก็เป็น 1597 นะนี่คือราคาที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับ Everest Sport บวกแพ็กเกจในปี 2025 นะครับแล้วก็ชุดแต่งต่างๆนะมีให้เลือกมากมายก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับคุณผู้ชมที่อยากซื้อรถซื้อกับก๊อฟได้เลยนะพร้อมแต่งแบบไหนจัดให้จบจัดทรงทุกอย่างไม่เกิดปัญหา warranty มีให้ครบในทุกชิ้นส่วนที่มีการเปลี่ยนไปนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ